เอาน้ำยาอะไรนี่คะ
เอาน้ำยากะทิ
อ้าว นี่จูเนียร์กับหมวยนี่ เรียนจบมาตั้งสูงนี่ ทำไมเป็นได้แค่แม่ค้าขายขนมจีนเหรอ
ใช่ เป็นได้แค่คนขายขนมจีนข้างทางเหรอ
ไม่เหมือนเราที่มีแฟนรวย
เอ้า เป็นแม่ค้าขนมจีนมันไม่ดีตรงไหน ใช่
เอา นั่นอุดหนุนก็ได้ สงสาร
โอ้ย ไม่เห็นอร่อยเลย
เออ
ใช่ ไม่อร่อยเลย ไม่อร่อย งั้นไปคิดตังค์กันดีกว่า ไป ไป
25 บาท ไม่เอา ไว้มากินใหม่นะ
โห นี่มันรถปอร์เช่คันละ 20 ล้านนี่ ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
พวกเธอมาทำอะไรกันตรงนี้อ่ะ
อ้าว นี่มันแม่ค้าขายขนมจีนนี่ พวกเธอไม่มีปัญญาซื้อรถคันนี้หรอก เพราะมันเป็นรถของฉัน
ท่านประธานคะ กุญแจรถค่ะ
ออกไป
我们不一样，每个人都有不同的境遇。我们在这里，在这里等你。我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生还能相遇。